เฮ้ยถามอะไรอย่างนั้นน่ะของใครบ้างละหอมมันไม่ใช่พลาสติกอะ
บางวันก็จะขึ้นเวร 16 ชั่วโมงใช่ไหมคะ มีความรู้สึกว่ามันเริ่มมีกลิ่นค่ะ
โอ้ยเหม็นตี้หามได้
แน่นอนค่ะ ผู้หญิงทุกคนนะคะก็ต้องมีกลิ่นอับเป็นปัญหาของจุดซ่อนเร้นตรงนั้นน่ะ
แฟนจกทีนึงต้องวิ่งเข้าห้องน้ำเลยอะ
ครูแจ้วนะคะบริษัทครูแจ้วทัวร์ค่ะอยู่จังหวัดพิษณุโลกเมื่อก่อนเป็นข้าราชการครูแล้วก็ได้ early ออกมาเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศเป็นว่าเล่น
พี่เจี๊ยบนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่ห้องคลอดค่ะ ทำงานห้องคลอดมา 17 ปีแล้วค่ะ
ลูกจันค่ะเป็นเจ้าของร้านลูกจันฟู้ดแอนด์เฟรเป้นะคะอยู่หน้ารามาตรงข้ามกับโรงพยาบาลอินเตอร์เวชค่ะ
ต่ายอรัญญาจอมสว่างนะคะ อดีตเป็นผู้บริหารที่ร้านปีนังคาวัสดุก่อสร้าง 1996 ค่ะ และเคยเป็นหัวหน้าฝ่ายขายนะคะ ที่สำนักงานปูนซีเมนต์นครหลวงภาคเหนือ 3 ค่ะ ปัจจุบันนะคะต่ายเป็นที่ปรึกษางานขายด้านคอนโด อสังหาริมทรัพย์ บ้านจัดสรรต่างๆ ในพิษณุโลกและก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะ
ต้องตาค่ะสรันทิพย์คันทัพค่ะ ปัจจุบันก็ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ค่ะ
จะเล่าให้ฟังนะตัวพี่เนี่ยจากประสบการณ์ไปท่องเที่ยวนะคะบอกเลยว่านั่งเครื่องบินเนี่ยบางทีก็6ชั่วโมงบางทีก็8บางทีก็12เรื่องกลิ่นไม่ต้องกลัวค่ะมาแน่นอนค่ะแค่อ้าขากลิ่นโชยแล้วตัวเองมีลูก2คนอายุ60ความหย่อนยานมันมาคือบางทีไออะค่ะไอปิ๊บ ฉี่ออกมาแล้วนี่เรื่องจริงเลยค่ะ
พี่เนี่ยปกติใช้แต่น้ำเปล่าอย่างเดียวเลยค่ะ จนมีมาวันหนึ่งเนี่ยค่ะ หลังจากที่เราเป็นประจำเดือนแล้วเนี่ย มันก็จะมีตกขาวค่ะ มีความรู้สึกว่ามันเริ่มมีกลิ่นค่ะ
ทำงานจากตี 4ปิดร้าน5 โมงเย็นอากาศก็ร้อนขาก็เบียดเหม็นอืบกลิ่นนี้ติดกางเกงในถอดออกมาลูกสาวยังบอกว่าแม่เอาไปทิ้งเหอะเอาไปทิ้งเหอะ
ต่ายเองเนี่ยวันๆหนึ่งพบกับลูกค้าค่อนข้างเยอะค่ะ ต้องพาลูกค้าเยี่ยมชมบ้านนะคะ บางครั้งก็ปีนขึ้นไปดูคอนโด ต่ายก็จะมีปัญหาในเรื่องของจุดซ่อนเร้นที่เป็นอยู่นะคะ
ก็คุยกับสามีว่าอยากจะไปทำนมเว้ยแต่ว่าสามีอ่ะบอกว่าไงรู้ป่ะบอกว่า เธอทำรีแพร์ก่อนเถอะ
เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะว่าพี่เตรียมตัวยังไงลกหน่อยนะคะ
เอาไว้ตรงไหนโว้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไว้ตรงไหนวะเนี่ยอ๋อพอจะใช่เนี่ย
เตรียมแล้วค่ะว่าจะไปพรุ่งนี้ก็ต้องใช้อะไรยังไงนะคะ
นี่ไง Angel Kiss
นี่คือตัวที่วิเศษที่สุดที่คุณเจ้าประทับใจที่สุดที่เป็นตัวระงับกลิ่นอันไม่พึงปรารถนา
สัมผัสแรกจากที่ใช้นะ เรื่องกลิ่นบอกเลยว่าหายกริบเลยไม่มีกลิ่นเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรู้สึกได้ว่ามันฟิตกระชับ มันทำให้แบบว่าฟินไปหมดเลยอะ
ที่พี่แบบชอบใจก็คือย่ารีแพร์แค่เราทำความสะอาดด้านนอกนะคะ แล้วเราก็เพิ่มการขบิบไปอีกนิดนึงเนี่ย มันจะช่วยกระชับมากเลยค่ะ
แล้วไม่ต้องล้างไม่ต้องล้วงไม่ต้องลึกล้างบ้านๆธรรมดาแบบเรานี่แหละและที่สำคัญจะมีปัญหาเรื่องกลิ่น กลิ่นตัวกลิ่นจักระแล้ก็เลยลองเอาตัวนี้ลามเข้าไปทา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 ดู อย่าหาว่าน่าเกลียดเลยนะควัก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 ออกมา ไม่มีกลิ่นหายจริงๆ
ซึ่งราคาไม่แพงเลยนะคะ 390 บาท ตอบโจทย์เราได้หมดทุกอย่างทั้งกลิ่นอาบกลิ่นชื้น โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาตกขาวหรือว่าไม่มั่นใจที่จะใช้สินค้านะคะ มาใช้เลยค่ะของ Angel Kiss เนี่ยของเขาดีจริงๆนะคะ จุดซ่อนเร้นของเราต่างๆเนี่ยจะสะอาดนะคะ ไม่อับชื้นโดยเฉพาะอากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะ อยากฝากไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ชอบตำหลังนินทาผัวนะเซ็กจัด
เฮ้ยตัวเองทำไมมันเหมือนสาวอายุ18เลยล่ะ
รอไหมคะ
ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้มันปลอดภัยไม่มีสารตกค้างใดๆทั้งสิ้นนะคะ เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ค่ะ